เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่ผมในเกม One Punch Man The Strongest สำหรับในคลิปนี้เราก็จะมามีสาระกันหน่อยนะครับก็จะเป็นคลิปที่ผมทำมาเพื่อตอบคำถามของใครหลายคนที่ถามผมมาโดยตลอดว่าพี่ๆมีวิธีการเก็บตั๋วดำไหมและเราต้องเก็บตั๋วดำนานขนาดไหนถึงจะได้หนึ่งร้อยแปดสิบใบเพื่อสุ่มการันตีตัวละครจากตู้ตั๋วดำหนึ่งตัวนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามทั้งหมดเลยนะครับผมว่าเราจะเก็บตั๋วดำทั้งหมดกี่เดือนนะครับเพื่อที่จะได้ตั๋วดำทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบใบนะครับก็การที่เราจะเก็บตั๋วดำให้ครบหนึ่งร้อยแปดสิบใบเนี่ยก็จะใช้ระยะเวลาอยู่ที่ประมาณสองเดือนนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับถ้าใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วกำลังจะเริ่มเก็บตั๋วดำเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เริ่มได้เลยนะเพราะถ้าคุณเริ่มเก็บตั๋วดำพร้อมผมในคลิปนี้นะครับหรือว่าเริ่มเก็บตั๋วดำในเดือนมกราวันที่หนึ่งนะเราจะสามารถเก็บตั๋วดำได้ครบหนึ่งร้อยแปดสิบใบเพื่อสุ่มตัวละครที่จะเข้ามาเปลี่ยน meta อย่างเจ้าเกียโรเกียโรนะก็เดี๋ยวผมจะขึ้นตารางให้ดูนะครับผมก็นี่จะเป็นตารางการเข้าของตัวละครที่ผมได้ทำขึ้นมานะในเดือนมกราเนี่ยที่เห็นมันมีสองตัวอย่างเจ้ากระบองเหล็กแล้วก็แฟลชประกายแสงเนี่ยไม่ใช่ว่าในเดือนนั้นมันจะเข้ามาสองตัวละครนะครับเป็นการคาดเดาของผมนะครับผมว่าในเดือนนั้นเนี่ยอาจจะมีหนึ่งในตัวละครนั้นนะครับผมที่เข้ามานะแต่ผมคิดว่าถ้าในเดือนมกราเนี่ยเจ้ากระบองเหล็กไม่เข้ามาก็จะเป็นแฟลชประกายแสงและเจ้ากระบองเหล็กเนี่ยก็อาจจะเข้ามาในแท่ง support ก็ได้นะครับส่วนรูปหน้าตัวละครเล็กๆด้านล่างตัวละครนะครับผมก็จะเป็นตัวละครตัวดำที่จะ return เข้ามาในช่วงเดือนนั้นๆนะก็ในเดือนมกราเนี่ยก็จะเป็นคิวของปู่เซียวแฟงเดือนกุมภาก็จะเป็นคิวของเจ้าตัวละครซอมบี้แมนส่วนในเดือนมีนาเนี่ยก็จะเป็นการกลับมาของเจ้าตัวละครกาโลนะครับก็ถ้าเราลองดูจากตารางนะครับถ้าสมมติว่าท่านผู้ชมเนี่ยเริ่มเก็บตั๋วดำในช่วงเดือนมกราวันที่หนึ่งนะครับก็จะใช้ระยะเวลาประมาณสองเดือนครึ่งนะครับก็คือท่านผู้ชมเนี่ยจะเก็บตั๋วดำครบหนึ่งร้อยแปดสิบใบในเดือนมีนาคมนะครับช่วงกลางเดือนนะและพอเข้าเดือนเมษายนนะครับถ้าเจ้าตัวละครเกโลเกโลมันเข้ามาให้สุ่มในตู้ตั๋วดำเนี่ยท่านผู้ชมก็จะมีตั๋วดำครบการันตีในการสุ่มหาเจ้าตัวละครเกโลเกโลนะครับส่วนลูกศรสีแดงที่ผมได้เชียร์ไว้ที่ตัวละครทั้งเจ้าเกโลเกโลแล้วก็เจ้ายุงล่างสองเนี่ยก็จะเป็นสองตัวละครที่จะเก่งมากๆใน meta ใหม่ซึ่งใน meta ใหม่ที่ผมพูดถึงเนี่ยก็จะเป็น meta ของเจ้าเกโลเกโลนะที่มันจำเป็นต้องใช้สายพลังงานสามตัวแล้วก็สายต่อสู้หนึ่งตัวในการปลดล็อกคอขั้นสูงก็เป็นว่าถ้าเราพอจะรู้แล้วนะครับผมว่าการเก็บตั๋วดำของเราถ้าเริ่มเก็บในเดือนมกราคมต้นปีนะครับเราก็จะสามารถเก็บตั๋วดำได้ทันการเข้ามาของเจ้าเกโลเกโลในตู้ตั๋วดำก็เดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าการที่จะหาตั๋วดำในแต่ละเดือนเนี่ยเราจะหาได้มากสูงสุดกี่ตัวนะครับก็ให้ท่านผู้ชมดูรูปที่ผมขึ้นให้ดูนะครับจะเป็นวิธีการหาตั๋วดำในแต่ละเดือนนะครับก็เริ่มกันที่ต้นเดือนนะสำหรับต้นเดือนเนี่ยวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดเราจะสามารถซื้อตั๋วดำได้ทั้งหมดสามสิบหกใบเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่เราจะสามารถซื้อได้นะครับเพราะมีตัวละครตัวตั๋วดำเข้ามาในต้นเดือนมันก็จะเปิดให้เราเนี่ยสามารถซื้อตั๋วดำได้สามสิบหกใบและในต้นเดือนเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องเตรียมเพชรไว้ทั้งหมดเจ็ จ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบ เพชรนะครับในการซื้อตั๋วดำทั้งหมด สามสิบหก ใบนะและกิจกรรมตอนต้นเดือนนะครับเวลาที่มันมีตัวละครเข้ามาใหม่มันก็จะมีกิจกรรมในการล็อกอินเพื่อรับตั๋วดำฟรีๆนะครับผมก็ถ้ารวมทั้งหมดเนี่ยเราจะสามารถหาตั๋วดำได้ทั้งหมด ห้า ใบจากกิจกรรมการล็อกอินและพอจบกิจกรรมที่ตัวละครตัวตั๋วดำเข้ามาในช่วงต้นเดือนเนี่ยตัวเกมเขาก็จะจัดกิจกรรมในการใช้พลังงานนะครับซึ่งกิจกรรมการใช้พลังงานนี้นะครับมันก็จะมีทั้งแบบที่เราเนี่ยจำเป็นที่ต้องสะสมแต้มเพื่อมาแลกตั๋วดำหรือไม่ก็จะเป็นกิจกรรมที่เราเนี่ยใช้พลังงานถึงตามที่กำหนดเราก็จะสามารถได้รับตั๋วดำฟรีๆอยู่ที่ สอง ใบนะอันนี้ไม่ว่ากิจกรรมจะมาแบบไหนเราก็จะสามารถหาตั๋วดำได้ฟรีอีก สอง ใบส่วนในช่วงกลางเดือนเนี่ยก็จะเป็นช่วงวันที่ สิบสาม ถึงวันที่ ยี่สิบ ที่จะมีตัวละครจากตู้ตั๋วดำที่มันเคยเข้าเซิร์ฟเวอร์ของเรามาแล้วมันจะวนกลับมาให้เราเนี่ยสามารถสุ่มใหม่ได้นะครับในช่วงนี้เนี่ยตัวเกมก็จะเปิดให้เราสามารถซื้อตั๋วดำได้อีก สามสิบหก ใบก็จะใช้เพชรอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบ นะและภายใน สอง เดือนครึ่งเนี่ยเราก็จะสามารถเก็บตั๋วดำได้ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ใบนะอันนี้ยังไม่รวมกิจกรรมล็อกอินตอนต้นเดือนนะครับผมก็ถ้าเราล็อกอินครบเนี่ยภายใน สอง เดือนครึ่งเราก็จะสามารถเก็บตั๋วดำได้ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ใบเลยนะครับแต่ว่าการเก็บตัวทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็จำเป็นที่จะต้องใช้เพชรด้วยนะครับก็เพชรทั้งหมด สอง เดือนครึ่งเนี่ยเราก็จะใช้เพชรทั้งหมดอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันหกร้อย นะไอเพชรจำนวน สามหมื่นเก้าพันหกร้อย เนี่ยหลายคนอาจจะมองว่าเยอะนะครับผมแต่อย่าลืมว่าไอเพชร สามหมื่นเก้าพันหกร้อย เนี่ยมันใช้ทั้งหมด สอง เดือนครึ่งนะครับผมและเราก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้เพชร สามหมื่นเก้าพันหกร้อย ทีเดียวในการซื้อนะเพราะมันจะมีซื้อแต่ละรอบเนี่ยมันก็จะใช้เพชรในการซื้ออยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบ เท่านั้นเองนะครับเพราะงั้นในแต่ละเดือนเนี่ยผมก็คิดว่าท่านผู้ชมก็น่าจะมีเพชรเพียงพอในการใช้ แล้วก็ในการเก็บเอาไว้ซื้อตั๋วดำนะเพราะเกม One Punch Man The Strongest เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเกมมือถือที่เราเนี่ยจะสามารถเก็บเพชรได้เยอะมากๆในแต่ละเดือนนะครับคือในเดือนหนึ่งถ้าได้ผมคำนวณอย่างต่ำๆนะครับผมเราจะสามารถหาเพชรได้อย่างน้อยในเดือนหนึ่งนะครับอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น เพชรนะอันนี้ก็ไม่ได้พูดเวอร์เกินไปนะครับถ้าท่านผู้ชมลองไปดูคลิปที่ผมเคยสอนฟาร์มเพชรในเกมนี่เนี่ยก็จะรู้ได้เลยนะครับผมว่าในหนึ่งวันเราจะสามารถหาเพชรได้อย่างต่ำประมาณ หนึ่งพัน เพชรได้เลยนะครับก็เป็นว่าใครอยากรู้วิธีการหาเพชรในเกมนี้เนี่ยสามารถกดที่ตัว ไอขวาบนคลิปได้เลยนะครับผมจะใส่เป็นคลิปวิธีการฟาร์มเพชรของเกมนี้เอาไว้ให้นะครับก็เอาไปดูได้นะครับผมว่าเราจะสามารถหาเพชรจากเกมนี้ในแต่ละวันเนี่ยได้อยู่ที่กี่เพชรนะครับก็สรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับการที่เราจะเก็บตั๋วดำไม่ได้หนึ่งร้อยแปดสิบใบเพื่อการันตีตู้ตั๋วดำหนึ่งตัวเนี่ยมันก็จะใช้ระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ สอง เดือนครึ่งนะครับผมก็จะรวมกับการล็อกอินในเดือนหน้าที่เราเก็บตั๋วดำนะครับก็จะได้ทั้งหมดประมาณที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ใบเลยนะครับก็ถ้าใครสามารถทนเก็บตั๋วดำจนได้ สอง เดือนครึ่งเนี่ยก็แปลว่าคุณจะสบายแล้วนะครับในการที่คุณจะเลือกการันตีตัวละครตั๋วดำหนึ่งตัวนะแต่ว่าในคลิปนี้นะครับหลังจากที่ดูคลิปแล้วเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ท่านผู้ชมนะครับผมเริ่มเก็บตั๋วดำตั้งแต่เดือนหน้าไปเลยแล้วกันนะครับเพราะถ้าเราเริ่มเก็บตั๋วดำในเดือนหน้าเนี่ยตั๋วดำของเราก็จะทันพอในการสุ่มเจ้าตัวละครที่จะเข้ามาเปลี่ยน meta ใหม่อย่างเจ้าเกโลเกโลนะหรือไม่ก็เก็บในกลางเดือนหน้าก็ได้นะครับเพราะว่ามันก็ยังทันเหมือนกันก็เป็นว่าคลิปนี้ผมก็จะมาขอแนะนำวิธีการเก็บตั๋วดำประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็อยากจะเตือนเอาไว้ด้วยว่า ตอนนี้เจ้าเกโลเกโลเนี่ยใกล้จะเข้ามาเปลี่ยน meta นะกลัวว่าใครนะครับผมที่ไม่ได้เก็บตั๋วดำไว้เลยเนี่ยจะเป็นเหมือน meta ของเจ้าซอมบี้แมนนะที่เราเนี่ยจะไม่มีตั๋วดำในการสุ่มหาตัวละครเปลี่ยน meta อย่างเจ้าซอมบี้แมนทำให้เราเนี่ยจะสู้คนอื่นใน พี วี พี ได้ยากนะครับเพราะเขามีซอมบี้แมนนะและคอซอมบี้แมนตอนที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยหลายคนก็บ่นว่ามันค่อนข้างโกงมากๆเลยนะครับแต่เจ้าเกโลเกโลเนี่ยมันจะโกงกว่าซอมบี้แมนอีกนะเพราะงั้นถ้าใครยังไม่เริ่มเก็บตั๋วดำเนี่ยก็ควรที่จะเริ่มเก็บตั๋วดำได้แล้วตอนนี้นะครับส่วนวิธีการเก็บตั๋วดำก็สามารถ save รูปนี้เอาไว้ดูได้เลยนะครับผมว่าในช่วงแต่ละเดือนเนี่ยเราจะเก็บตั๋วดำได้ตอนไหนบ้างนะครับแต่ก่อนที่เราจะจบคลิปนี้ไปนะครับเผื่อว่ามีหลายคนจะถามผมว่าใน meta ของเจ้าเกโลเกโลเนี่ยมันจะมีตัวละครตัวไหนที่เก่งบ้างนะครับผมก็จริงๆนะสำหรับผมผมคิดว่า meta ของเกโลเกโลเนี่ยมันเป็น meta ของทีมปีศาจเลยก็ว่าได้นะครับส่วน meta ของซอมบี้แมนมันเป็นเหมือน meta ของทีมฮีโร่ครับก็สับตัวละครที่มันจะเก่งมากๆใน meta ของเกโลเกโลเนี่ยก็ถ้าจะผมแนะนำมันก็จะมีอยู่ไม่กี่ตัวละครนะครับตัวแรกก็จะเป็นตัวละครอย่างเจ้าโกเกสึนะตัวนี้ส่วนใหญ่เวลาที่เขาใช้เกโลเกโลเป็น core เนี่ยก็จะให้เจ้าโกเกสึติดเอาไว้กันอยู่นะครับผมว่าเจ้าโกเกสึเนี่ยมันจะเป็นตัวละครสายต่อสู้นะที่จำเป็นในการเอาไปปลดล็อก core ขั้นสูงเจ้าตัวละครเกโลเกโลอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างเจ้ายุงร่างสองนะตัวนี้คือ โอ พี มากๆเลยนะครับเพราะว่าใน meta เกโลเกโลเนี่ยมัน heal กันหนักมากๆเลยนะครับจะทำให้ตัวละคร damage เดี่ยวที่ล้วงแรงๆล้วงแล้วตายเลยเนี่ยอย่างเจ้ายุงร่างสองกลายเป็นตัวละครที่จำเป็นมากๆใน meta ของเจ้าเกโลเกโลนะเพราะงั้นสองตัวละครที่ผมแนะนำว่าเราควรจะต้องมีใน meta ของเจ้าเกโลเกโลเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างเจ้าโกเกสึแล้วก็ยุงร่างสองนะที่เหลือก็น่าจะมีทัตสึมากินะครับร่างสองที่ก็น่าสนใจเหมือนกันหรือไม่ก็จะเป็นตัวละครอย่างจีนอสนะครับที่ก็เก่งเหมือนกันนะถึงแม้ว่าตัวละครอย่างจีนอสเนี่ยมันไม่จำเป็นในการปลดล็อกคอขั้นสูงเจ้าซอมบี้แมนนะครับแต่เราจะสุ่มมันมาก็ได้เพราะว่าในคอของปู่บอมที่จะเข้ามาเปลี่ยน meta เนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้ทุกสายนะครับและผมก็คิดว่าเจ้าตัวละครอย่างจีนอสเนี่ยมันก็เป็นตัวละครที่เก่งมากๆในทางด้านสายเทคนิคนะครับเอาละคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายนะครับ